ตั้งแต่มีการเกิดโควิด -19 ปีที่แล้วเนี่ยในรูปแบบต่างๆเนี่ยมันก็ต้องมีการที่เราออกมาหลายมาตรการออกมาในการที่จะช่วยเหลือสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาแบบให้กู้ก่อนดีกว่า การให้กู้ของกยศเนี่ยก็จะมี step มีรูปแบบต่างๆ ที่แต่ละบุคคลเนี่ยก็จะมีที่ต่างกันถูกไหมฮะท่านผู้จัดการครับยังไงฮะ
คือปัจจุบันกยศเราให้กู้อยู่ 4 ลักษณะนะครับ
ฮะ
ลักษณะแรกคือคนที่ยากจน สามารถจะกู้เงินได้ทุกคนเลย ขอยืนยันว่าเด็กทุกคนในประเทศนี้นะครับ ถ้ายากจนและกู้เงินได้หมดจะเรียนอะไรก็ได้ อันที่2คือคนที่เรียนในวิชาที่เป็นความต้องการหลักของประเทศ
ครับ
ถึงคุณพ่อคุณแม่จะมีสตังค์เนี่ย แต่ถ้าลูกไปสอบติดหมอติดวิศวะเนี่ยก็สามารถกู้เงินได้ และในปีหน้าเนี่ยเราจะเพิ่มอีกลักษณะหนึ่ง คือลักษณะที่เราต้องการดูแลเป็นพิเศษ เช่นวิชาที่ประเทศเราต้องมี
ครับ
เช่นโบราณคดี ประเทศเราเป็นประเทศอารยะ เราต้องมีวิชาพวกดนตรีไทยโบราณคดีอะไรพวกนี้นะครับ ปีหน้าเนี่ยน้องๆใครเรียนเนี่ยเราก็จะให้กู้ด้วยอัตราพิเศษ
ครับ
แล้วก็ปีหน้าจะให้ปริญญาโทด้วยครับ
ฮะหมายความว่าคือการกู้เงินกยศณขณะนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีทุนแล้วมากู้อย่างเดียวคนที่มีทุนแล้วแต่ในสาขาวิชาที่เป็นที่ส่งเสริมหรือว่าเป็นที่ทำอย่างไรก็ได้ให้อนุรักษ์เอาไว้เนี่ยอันนี้เราก็สามารถเปิดกว้างให้สามารถกู้ได้
ใช่ครับ
ถูกไหมครับฉะนั้นการกู้ก็จะมีรูปแบบ1คนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์จริงๆก็กู้ได้2ในสาขาที่เราอยากจะส่งเสริมอันนี้ก็กู้ได้เหมือนกัน3หรือว่าจะเป็นในส่วนสาขาที่เรามองแล้วว่าเป็นการสร้างทุนมนุษย์ต่อไปในอนาคตเนี่ยเราก็สามารถที่จะให้เขากู้ได้
ครับ ครับ ถูกต้องครับ ครับ
และการชำระแน่นอนว่าต้องมีกรอบมีระเบียบมีวิธีในการชำระเหมือนกัน
การชำระเราคิดดอกเบี้ยเพียง 1% นะครับ
ครับ
เราเรียนจบแล้วเนี่ยเราให้เวลาปลอดหนี้2 ปี หลังจากนั้นน้องๆก็มีเวลาผ่อน15 ปี ถ้าผ่อนแล้วผ่อนไม่ไหว ถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราจำเป็นต้องดำเนินคดี
ฮะ
เพราะว่าไม่ให้ขาดอายุความ ถ้าเราฟ้องก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เราให้เวลาผ่อนอีก15
ครับ
ปี
ฮะ
มาเริ่มผ่อนกันใหม่ได้อีก แล้วถ้ายังไม่ผ่อนแล้วผิดนัดอีก เราก็ไปยึดเพื่อไม่ให้อายุความขาด
ครับ
ยึดแล้วเนี่ยเราให้ผ่อนอีก6 ปี ถ้า6 ปีไม่หมดก็มาว่ากัน อันนี้เราให้โอกาสเสมอครับ
คือเราเป็น step อยู่แล้วถูกไหมฮะ 2 ปีหลังจากจบการศึกษามาเนี่ยถึงจะเริ่มผ่อนแต่ผ่อนไม่ไหวเนี่ยแน่นอนว่ากระบวนการเราก็ต้องฟ้องเป็นเรื่องของการทำตามกฎหมายปกติ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
แต่ว่าเราก็มีวิธีการในการที่จะดำเนินการในการผ่อนผันมาตรการต่างๆคือเราพยายามยืดหยุ่นให้ได้มากที่สุดให้น้องๆมีคือ1ภาระมีแน่นอนสำหรับคนที่จะเริ่มต้นในการทำงานใหม่โอกาสในการส่งบางทีอาจจะไม่ไหวอยู่ในการปรับตัวต่างๆเราก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรที่ตรงนั้น
ครับ ใช่ ครับ
คือที่